เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน She delivers the mail. She works for the post office. เธอ works for ทำงานให้กับ หรือว่าทำงานที่ Post office ไปรษณีย์หรือว่าที่ทำการไปรษณีย์ She delivers mail. เธอ delivers ส่ง mail แปลว่า จดหมาย She fills up her mail bag with mail. เธอ fills up แปลว่า เติม หรือเอาใส่ลงไป Mail bag ถุงไปรษณีย์หรือว่า กระเป๋าสำหรับใส่ซองจดหมาย ของเธอ with ด้วย mail จดหมาย ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เธอเอาจดหมายใส่ลงไปในถุงไปรษณีย์ She pushes the mail bag on the sidewalk. เธอ pushes เข็น mail bag ถุงไปรษณีย์ไปบน sidewalk คำว่า pushes เข็น ถุงไปรษณีย์หมายความว่าการที่ต้องเข็นแทนที่จะสะพาย เป็นเพราะในความเป็นจริง บุรุษไปรษณีย์ในสหรัฐอเมริกา มักจะใช้รถเข็น หรือที่เรียกว่า mail cart ในการขนส่งจดหมายและพัสดุ เนื่องจากมีปริมาณจดหมายและพัสดุจำนวนมากในแต่ละวัน เป็นการป้องกันการบาดเจ็บจากการแบกน้ำหนักมากๆ ทำให้สามารถขนส่งได้ในปริมาณที่มากขึ้น และก็สะดวกในการเดินส่งตามเส้นทาง ซึ่งในกรณีของบุรุษไปรษณีย์ที่ทำงานในเขตเมืองที่มีจดหมาย หรือว่าพัสดุจำนวนมากในแต่ละวัน อาจจำเป็นต้องใช้วิธีการเข็นเพื่อความสะดวก ซึ่งพบได้ในงานส่งจดหมายในหลายๆเมือง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ หรือบริเวณที่มีบ้านอยู่หนาแน่น ดังนั้น ประโยคนี้จึงสะท้อนวิธีการทำงานจริงของบุรุษไปรษณีย์ในสหรัฐ ที่มักใช้รถเข็นมากกว่าการสะพายถุงไปรษณีย์ แม้ว่าภาพจำของคนทั่วไปมักจะนึกถึงบุรุษไปรษณีย์ที่สะพายถุงใบใหญ่ก็ตาม She stops at each house. เธอ stops หยุดแวะ ที่ each แต่ละ house บ้าน ความหมายก็คือ หยุดที่บ้านแต่ละหลัง She delivers mail to each house. เธอ delivers ส่ง mail จดหมาย ไปที่ house บ้าน each แต่ละหลัง She picks up mail from each house. เธอ picks up แปลว่า รับ mail จดหมาย from จาก house บ้าน each แต่ละหลัง She works in all kinds of weather. เธอ works ทำงาน ใน all kinds แปลว่า ทุกสภาพ ทุกชนิด ทุกประเภท of ของ weather สภาพอากาศ ความหมายก็คือ เธอทำงานในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะฝนตก แดดออก มีหิมะ หนาวร้อน เธอก็ทำงานในทุกสภาพอากาศ That is her job. That นั่น เป็น job งาน ของเธอ จบเรื่อง She delivers the mail.